ถ้านักท่องเที่ยวไปอยู่บ้านชาวบ้าน คล้ายๆ บี บี Bed and Breakfast ของอังกฤษ แต่ว่าไปพักอยู่บ้านชาวบ้านบ้าง ให้บ้านชาวบ้านได้รายได้จากการที่พักบ้าง
ดี ดี
แล้วขณะเดียวกันเช้าๆชาวบ้านใส่บาตรชาวฝรั่งก็ใส่บาตรด้วย
ดี
แล้วก็จะเข้าใจวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยอย่างนี้
ดีตอนนี้ก็มีนะในที่สมุยเนี่ยก็มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะทำตรงนี้อยู่ว่า
ครับ อืม
จะให้เนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยไปอยู่กับชาวบ้านได้ยังไง
ครับ
นะในบาหลีเขาก็มีนะเขาเรียกโฮมสเตย์เขาไม่เรียกเกสต์เฮาส์นะเรื่องการท่องเที่ยวมันไม่จำเป็นต้องมีทุนอย่างมหาศาล
อืม
นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นโรงแรมใหญ่ๆ
ครับ ครับ
นะครับมันอย่างนี้ก็ทำได้ที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ด้วยนะแต่ทางหน่วยงานของรัฐนี่จะช่วยเหลือกันยังไงจะทำยังไง
อืม
คุณกรได้พูดกับผมว่าถ้าเรากระจายที่พักออกไปให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม ผมเคยสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี Airbnb สมัยเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วที่คุยกับคุณกรมันไม่มี Airbnb ที่มีการให้ข้อมูลและจองผ่านระบบ Airbnb แล้วก็ไปหาอพาร์ตเมนต์ที่ให้เช่าหรือเป็นบ้านของชาวบ้านอะไรก็แล้วแต่ ตอนนั้นเนี่ยเราก็มีที่เราเรียกโฮมสเตย์หรือ Bed and Breakfast เหมือนในในอังกฤษ
ครับ
คุณกรก็บอกว่าดี อันนั้นน่ะจะได้มีการกระจายออกไปทำให้ชาวบ้านได้ได้ได้มีโอกาสมากขึ้น อันนี้กบคิดไงครับ
คือเนี่ยผมดูผมดูไอเอ่อรายการขอคิดด้วยคนที่ตอนตอนที่ว่าเนี่ยนะครับเอ่อแล้วก็ได้ยินพ่อผมเนี่ยพูดถึงโฮมสเตย์ผมก็ยังผมยังประหลาดใจผมนึกว่าโฮมสเตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาตายไปแล้วตอนที่สทเอยเอ่อมีมีมันมีกระแสเอ่อที่ที่โปรโมทโฮมสเตย์อยู่พักหนึ่งซึ่งมันไม่นานมาเนี้ยมันมันสิบปีที่ผ่านมานี่เอง
อืม
พอผมได้ยินเขาพูดถึงเนี่ยผมก็เลยว่าเฮ้ยแสดงว่าโฮมสเตย์เนี่ยมันมีมานานแล้วมันมีมานานกว่าที่เราคิดเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แพร่หลายเท่าทุกวันนี้แต่อย่างทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าโฮมสเตย์เองเนี่ยคือคำว่าโฮมสเตย์สำหรับสำหรับคนไทยเอ่อกับคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอ้ความหมายเนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมคิดว่านักท่องเที่ยวเข้าใจนะคำว่าโฮมสเตย์เนี่ยคือคุณเข้าไปอยู่ในบ้านของคนคนหนึ่ง
อืม
โดยที่เจ้าของบ้านเขาก็อยู่ด้วยคือว่าไปเป็นแขกของของเจ้าของบ้านน่ะเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะเป็น
อืมใช่ใช่
host คอย
อืม
หาอาหารมาให้อาจจะแบบแนะนำว่าเฮ้ยอยู่แถวบ้านไอมีนี่ไปเที่ยวเออมีจักรยานให้ยืมอยู่ขี่จักรยานไปตรงนี้ตรงนั้นได้ในขณะที่ถ้าเป็น Airbnb มันไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าของบ้านมีที่เอ่ออาจจะเป็นสมมุติเป็นบ้านแล้วกันแล้วก็บอกว่าโอเคอยู่จะมาอยู่บ้านไอ
อืม
ไอจะจัดเตรียมบ้านไว้ให้ แล้ววันที่อยู่มาไอเอากุญแจให้ไอจะเดินมาเจออยู่ แล้วก็บอกว่าเออนี่บ้านไอเป็นอย่างนี้อย่างนี้แนะนำนู่นนี่แต่ว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในบ้าน แล้วก็ปล่อย
อืมอืม
ปล่อยให้เขาใช้บ้านเราไป เหมือนกับก็เหมือนกับการเช่าบ้านระยะสั้น ในขณะที่โฮมสเตย์นี่คือ
อืม
โอ้โหเลี้ยงดูกัน คือคือคนที่มาอยู่ก็จะต้องรู้สึกว่าว่า เฮ้ยเราไป share space กันอะเราต้องอยู่ร่วมกับเขานะ เรียนรู้วัฒนธรรมนะ
อืม
ไม่สามารถที่จะแบบเอ่อทำอะไรได้ตามใจ
อืม
คือบางคนต้องการ privacy เขาก็ไม่อยากที่จะต้องโอ้โหมีเจ้าของบ้านมานั่งอยู่ตอนที่เขาจะกินข้าวทุกมื้ออย่างเงี้ย บางทีเขารู้สึก
อืมอืม
ไม่ต้องการอย่างนั้นอ่ะอันนั้นก็คือกลายเป็นว่า โฮมสเตย์เนี่ยมันจะเป็นตลาด เล็กๆสำหรับคนที่ต้องการมาเรียนรู้วัฒนธรรมจริง ๆ เท่านั้น
อืมอืมผมผมรู้สึกดีนะครับว่าสมัยที่ผมไปขับรถอยู่ในอังกฤษ แล้วผมก็พัก B Airbnb ไม่ใช่ Airbnb ตอนนั้นเรียกตอนนั้นที่นั่นเขาเรียก บี บี คือ Bed and Breakfast
ครับ
ผมเข้าไปก็เจอผู้สูงอายุอยู่สองคนตายาย แล้วผมก็เช่าห้อง อยู่ในบ้าน พอตกค่ำ ก็มานั่งกินน้ำชากันแล้วก็นั่งคุยกันเราก็จะได้เรียนรู้จากเขาด้วยว่าเออแถบทางนี้เป็นยังไงคนเขาคิดอะไรเรื่องการบ้านการเมืองเป็นยังไงก็แลกเปลี่ยนกัน ที่นิวซีแลนด์ก็มีฟาร์มสเตย์ที่เคยไป ผมก็คิดว่า มันเป็นการท่องเที่ยวอีกประเภทหนึ่งที่มัน มันดีอ่ะมันได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างแล้วก็แล้วก็ประหยัดเงินด้วย แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าเมืองไทยเนี่ยเราทำได้ดีแค่ไหนแล้วก็แต่ว่าพอโควิดเนี่ยมันก็คงจะ หายไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
คือเรื่องเรื่องภาษาก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ อย่างถ้าเราถ้าเป็นเราเราเดินทางไปอังกฤษนิวซีแลนด์ที่ที่พูดภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วเราพูดภาษาอังกฤษได้ มันก็สื่อสารกันได้ เขาก็สามารถที่จะเล่าอะไรให้เราฟัง เราก็สามารถที่จะถามคำถามได้ เยอะแยะไปหมดที่เราอยากจะรู้ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อ สมมติสมมติยกตัวอย่างว่าเป็นญี่ปุ่น อยากรู้วัฒนธรรมไทยมาอยู่
ครับ
โฮมสเตย์ไทยแต่
แล้วพูดกันไม่ได้
ไม่ได้
<laughs>
เราจะรู้จะมันจะเรียนรู้กันยังไง มันยากมากเลยนะครับในในในเรื่อง
อืมอืมอืม
ภาษาเนี่ยถ้าเราสื่อสารกันไม่ได้เนี่ยไอไอการเรียนรู้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ไอไอโฮมสเตย์เนี่ยยังไงยังไงเนี่ยมันจะเป็น niche มันจะเป็น niche market อยู่ดี มันจะต้องเป็นกลุ่มคนที่แบบโหสนใจจริงๆ อยากจะรู้วิถีไทย และคำว่าวิถีไทยเนี่ยมันก็ต่างกันนะ คุณไปอยู่ทางอีสาน คุณไปอยู่ทางเหนือทางใต้ คุณอยู่ภาคกลางวิถีต่างกัน อันนี้เขาเขาต้องยอมรับได้ แล้วคนคนที่เป็นเจ้าของบ้านเองก็เหมือนกัน ก็จะต้องเรียกว่ามีความรู้ ในในวิถีของท้องถิ่นตนเองพอสมควรที่จะอธิบายได้เป็นภาษาอังกฤษอ่ะหรือเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่ที่ที่จะสื่อสารกันได้ว่าเออเฮ้ยบ้านไอเนี่ยมีประเพณีแบบนี้มาตั้งแต่สองร้อยปีที่ผ่านมาคือแบบมี history มีอะไรเนี่ยคือมันต้องรู้อะครับคือจะมาแบบอ๋อมันนั่งกินข้าวทำไข่เจียวแล้วบอกอ๋อ this is Thai omelette จบอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ได้เรียนรู้อะไร มันก็ขึ้นอยู่
ผมผมแลกเปลี่ยนกับกบนิดหนึ่งก็คือว่ามันมีโฮมสเตย์ที่บ้านจำรุง
ครับ
อยู่ที่ระยองใช่อยู่ระหว่างเขตระยองกับจันทบุรี
ครับ
บ้านจำรุงเนี่ยอยู่ใกล้ๆมีใกล้ทะเล แต่ว่าแล้วก็มีสวนทุเรียนมีสวนผลไม้แล้วก็ชาวบ้าน ปรากฏว่า ผมผ่านไประยะหนึ่งผมไปทีโอ้โหโฮมสเตย์ที่บ้านที่ในหมู่บ้านนี้เยอะเหลือเกิน แล้ววันที่ผมไปก็มี professor จากแคลิฟอร์เนีย จาก จากเอ่อแล้วก็พานักศึกษามาอีกจำนวนหนึ่งประมาณยี่สิบคนก็มาพักที่นี่ ผมก็คุยกับผู้ใหญ่บ้าน ชื่อชาติชาย ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าตั้งแต่เขาทำโฮมสเตย์เนี่ย บ้านเขาเนี่ยสะอาดขึ้นเยอะ ผมก็งง ว่าทำไมถึงสะอาดขึ้นเยอะ เขาก็พาผมเดินดูแล้วเขาบอกอาจารย์ว่าสะอาดไหมผมว่าเออมันสะอาดจริงๆเลยเขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยหน้าบาง พอมีฝรั่งมาอยู่หรือมีต่างชาติมาอยู่เนี่ย มันอายที่มันจะทิ้ง
อืม
พลาสติกทิ้งของทิ้งเก่าเพราะฉะนั้นจะเก็บกันเรียบร้อยหมดบ้านช่องดูแลเรียบร้อยมากว่าอันนี้คือผลพวงของของโฮมสเตย์อย่างหนึ่งเออผมก็ตกใจ
อันนี้ ครับ
เนี่ยยังจำได้เลยว่าบ้านบ้านจำรุงนะครับเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจแล้วแต่ว่าฝรั่งไปเนี่ยหรือคนไทยที่ไปพักเนี่ย เพราะอยากจะกินทุเรียนด้วย
อืม
เพราะว่าของเขามีผลไม้แล้วก็มีมีมีประมงด้วยนะครับอันนั้นก็ก็จะมีหลายอย่างมันมันก็น่าสนใจอย่าง
ใช่ครับคือคือผมคิดว่ายังไงอ่ะมันมันมันไปได้อยู่แล้วล่ะโฮมสเตย์เพียงแต่ว่า เอ่อมันไม่ mass เท่าหรือว่ามันไม่ มันเอ่อมันไม่แพร่หลายเท่ากับการท่องเที่ยวแบบ แบบโรงแรมอ่ะไปอยู่โรงแรมจ่ายเงินเท่านี้คุณได้อยู่ห้องแบบนี้คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณโดยที่ จะยุ่งกับใครหรือไม่ยุ่งกับใครก็ได้เนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันมันยังจะเป็นกระแสหลักต่อไปแต่ว่าโฮมสเตย์เนี่ยแน่นอนล่ะคุณต้องเป็นคนที่สนใจจริงๆในเรื่อง วัฒนธรรมอาจจะวัฒนธรรมในเรื่องเน้นไปที่การกิน หรือบริเวณนั้นๆที่เขาไปเนี่ยก็อาจจะมีอะไรที่เขาสนใจอยู่แล้วเขาก็เลยมาแล้วก็ไปอยู่กับชาวบ้าน เอ่อโอเอ่อ over time เนี่ยคือ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยผมคิดว่าชาวบ้านที่ทำโฮมสเตย์เนี่ยพอเริ่มอย่างที่อย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยหนึ่งบ้านทำบ้านอื่นเห็นทำตามแล้วก็ develop คือคือทุกคนมันก็จะเอ่อ เอ่อ improve ตัวเองขึ้นมานะครับปรับปรุงตัวเองขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าจากที่ภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นเนี่ย พอฝึกฝนไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มมากขึ้นเขาก็จะเริ่มใส่ข้อมูลความรู้ที่เขามีอยู่เนี่ยได้มากขึ้นมากขึ้นจนเป็นต้นแบบแล้วก็กระจายออกไปแล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่าในในถ้าเป็นหมู่บ้าน คนรู้สึกว่าเฮ้ย มีคนมาอยู่โฮมสเตย์เยอะก็อาจจะขายของว่าบ้านนี้เป็นโฮมสเตย์แต่ว่าตรงนั้น เอ่อมีร้านขายของชำซึ่งคราวนี้จากที่เคยขายเฉพาะคนไทยก็ขายฝรั่งได้ด้วยเนี่ย
ใช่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 
มันมันมันก็ทำให้ทั้งหมู่บ้านเนี่ยกลายเป็นหมู่บ้านที่แบบตื่นตัวขึ้นมาในเรื่องเอ่อความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเองใน
อืมอืม
history ของตัวเองเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีที่ดีครับแต่ว่าผมว่าโปรโมทโปรโมทได้ยากคือมันมีมันมีตลาดอยู่เพียงแต่ว่าตลาดมันไม่ใหญ่
ตอนนี้ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมีผมไปเมื่อปีที่แล้ว ปรากฏว่าเขามี ทัวร์ประเภทที่ถ้าเราไปซื้อทัวร์จาก ข้างในนิวซีแลนด์ เขาจะพาไป เป็นเกษตร ไปประมงเป็นเป็นฟาร์มสเตย์ ทั้งหมดนั้นน่ะ จากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งเขาพาไปเรื่องเกษตรทั้งหมดเลยทั้งประมงทั้งทั้งปรับต้นไม้ทั้งอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ อันนี้เมืองไทยจริงๆแล้วน่าจะทำไหมครับ
น่าทำครับผมว่าเผลอๆเมืองไทยก็มีอยู่แล้วนะถ้าเกิดทำเป็นทัวร์นะคือคือในกรณีที่มีไกด์เอ่อจัดไปอ่ะคุณเอ่อเป็นเป็นไปในหลายๆ
อืม
อาจจะหลายๆจังหวัดหรือหลายๆอำเภอในจังหวัดเดียวกันแล้วก็ไปดูนู่นนี่ต่างๆที่ที่ท้องถิ่นเขามีเนี่ยแล้วมีคนอธิบายเนี่ยมีไกด์อ่ะถ้ามีไกด์เนี่ยผมว่าเราทำอะไรก็ได้แต่ว่าไอ้
อืม
ไอ้ไอ้โฮมสเตย์กับกับการทำอะไรแบบมีไกด์เนี่ยมันคนละเรื่องกันนะเพราะว่าโฮมสเตย์ผมถือว่า ตัวเจ้าบ้านกับคนที่มาพักเนี่ยเขาต้องสื่อสารกันได้โดยตรงโดยที่ไม่มีตัวกลางแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเป็นทัวร์คุณมียี่สิบคนมีไกด์หนึ่งคนเนี่ยบางคนก็ในทัวร์ก็ถ้าถ้าสนใจจริงอ่ะโอเคงั้นก็คือไกด์เนี่ยคือเป็นจะเป็น
ใช่ใช่
key man ที่จะต้องเป็นคนเรียกว่าพูดอะไรออกมาลูกทัวร์ก็ต้องเชื่อแหละแล้วเลือกที่จะพาไปที่ไหนทุกคนก็ต้องเชื่อ
อืมอ่ะ